นี่คือแก่งช้างหมอบ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน มื้อนี้สิพา เอฟ ซี มาเที่ยวแก่งช้างหมอบเนาะครับ เป็นเขตอำเภอเขมราฐเนาะ เทศบาลตำบลเทพวงศา ตลาดท่าอิ่มของเขมราฐธานีเนาะครับ แต่มื้อนี้บ่ได้อยู่เขมราฐ พา เอฟ ซี มาแก่งช้างหมอบเนาะ ครั้งแรกที่มา อ่ามื้อนี้ก็บ่มีนักท่องเที่ยวหรอกครับ เพราะว่าเป็นวันธรรมดา นี่ครับ แก่งช้างหมอบ ตะวันตกดิน ณ เขมราฐธานีเนาะครับ เดี๋ยวสิพา เอฟ ซี ขึ้นไปตรงนี้เนาะ ทางเดิน ทางเดินมาดูวิวแม่น้ำโขงที่แก่งช้างหมอบ รับรองว้าวแน่งานนี้ โอ้โห นี่นะครับด้านล่าง โอ้หวาดเสียว ดูไปก่อตรงโน้นมีต้นไม้ต้นนี้เนาะ อยากข้ามไป แต่บ่ฮู้ว่าสิข้ามไปได้บ่เนาะตอนนั้นอาจสิลงทางนั้นได้เนาะ แต่ละย่างไปดอนน่ะอาจสิไปได้โน่นแหละคนเขียวๆน่ะสิข้ามไปเบิ่งได้บ่นะครับ ดูบรรยากาศไกลๆเนาะ ก็สวยงาม ตามโขดหิน ผมมาเก็บภาพให้ เอฟ ซี ได้ดูกันครับ เดี๋ยวจะไปดู ที่ชมวิวจุดชมวิวอีก อันที่สองเนาะตรงนี้ โอ้ว่าสิมีไปโต้นอีกบ่ เออมันก็คล้ายๆกันกับหาดชมดาวอะเนาะ แต่ว่า ทิวทัศน์มันอาจสิแตกต่าง นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็น อีกทีหนึ่งเป็นที่จุดชมวิวเนาะ นี่เนาะทางเดิน ไปเฮ็ดเป็นตาข่ายไว้เนาะ ยางมา ตรงนี้มันพอเลยเสามานี่มันกระจายวิววิวเนาะ นี่ครับ มุมสูงจุดที่สองเนาะจุดชมวิว เดี๋ยวสิลงไปสัมผัส ใกล้ๆข้างล่างเนาะ ว่าจะเป็นแนวใด ที่สวยงามบ่ข้างล่าง นี่ ลงมาถึงตรงนี้เนาะ ก็ต้อง บ่มีทางเดินลงเรียบๆว่านี่มีแต่ก้อนหิน ลงไปตรงนี้ เรียงหินไว้เนาะบ่ให้ พังมันพัง ค่อนข้างสิลำบากนะลงมาตรงนี้ ว้าว เดินทวนขึ้นไปดูน้ำตรงนั้นเนาะไหลแห้งเนาะ น้ำตรงนั้น นี่ครับตรงนี้น้ำ น้ำก็ไหลแห้งเนาะ น้ำไหลแห้งๆ แต่ว่าคงสิบ่ลึกปานใดเนาะแถวนี้ คงสิบ่ลึกปานใด ดูเบิ่งตรงนั้นเนาะ น้ำไหลแห้งครับ เดี๋ยวจะเดินไปทางโน้นบ้าน อย่างน้อยๆก็ได้ไป ได้ขึ้นไปเกาะกลางจะหน่อยยังดีหน่อยเนาะคันบ่ค่ำก่อน น้ำไหลลงตรงนี้เนาะ อะไรก็มีอวนชาวบ้านเนาะ เดี๋ยวจะลองขึ้นไปด้านบนเบิ่ง เดี๋ยวคันเวลายังมีสิหาทางเข้าไปเกาะนั่นเนาะ คือสิเข้าได้อยู่ตรงนั้น แต่ว่าต้อง ช่วงนี้ก็สิมา เกาะนี่ก่อนเนาะ ว่า แก่งช้างหมอบนี่ เป็นสำหรับคนที่ ชอบ adventure เนาะ adventure แล้วก็ มาตั้งเต็นท์ มากางเต็นท์ได้ ก็เป็นโขดหินนั่นเนาะ เสียงนก ตัวนี้สิเป็น น้ำ น้ำสีน้ำไหลบ่แห้งเนาะเป็นน้ำนิ่ง นิ่งๆ ลำตรงนี้เป็นน้ำไหลค่อยๆเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวเดินไปฟัง ไปได้อยู่บ่ ตรงนี้โขดหินหลายครับน้องตรงนี้ เดี๋ยวต้องไปยืนบนหนุนให้ได้ ไปได้บ่ หาทางขึ้นก่อน ตรงนี้คือลำน้ำโขงเนาะครับ หลังจาก หลังจากน้ำมัน ลดลงไปแล้ว หินก็โผล่ น้ำลดต่อผุด โชคดีนะเนี่ย ลมบ่ค่อยแรงปานใดก็มีนิดหน่อยเนาะ เป็นบางช่วงก็มีลม ก็เสียงมันก็สิ รบกวน ไปได้บ่ ขึ้นตรงนี้ ขึ้นตรงนี้สิขึ้นได้บ่นี่ อ๋อไปต้นนี้ก็ได้นี่ ต้นไม้นี่ ต้นหยังบ่นี่ คือทนทายาท น้ำค้างจักเท่าใด เดือนมันยังบ่ตายเนาะนี่ ต้นยังมัน มาตรงนี้คล้ายๆแก่งในห้วยเนาะ บ่คือในโค้ง ขึ้นทางนี้ก็ได้เนาะแต่เดี๋ยวสิไปขึ้นฝั่ง ไปขึ้นฝั่งนี้ มีต้นไม้เนาะ ค่อนข้างจะลำบากเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปขึ้นอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวเผื่อมีงูมีหยัง ถอยก่อน มาขึ้นฝั่งนี้ ขึ้นง่ายๆนี่ มันก็ ยังไคกว่า ไปเดินอยู่ ตรงปากแซงเนาะ ตรงนั้นเดินในทรายโอ้ เหนื่อยคัก แทบหมดแรงเลย นี่ อยู่กลางดอนกลางเกาะเนาะ ตรงนี้ตรงที่สูงเนาะตรงนี้ ตรงนี้สูงสุด น่าจะ โขดหินนะแถว ไอ้กอนนี่มั้ง ต้นนี้มันก็บ่ยอมตายอย่างไรเนาะ มันก็อยู่ได้เนาะบ่ฮู้ว่าต้นอิหยัง เดี๋ยวสิย่างไปทางพุ่นอีกเนาะ บ่ฮู้ว่าเป็นเขตแดนของประเทศลาวบ่ตรงนี้ บ่แน่ใจ คือสิบ่เป็นหยังมั้ง แค่เดินลงมาเที่ยวเนาะ การท่องเที่ยวซื่อๆ บ่ได้มาทำธุรกิจหยัง แค่ท่องเที่ยวเนาะ ตรงนี้ก็ไปได้อยู่ ไปได้แต่ นี่ ต้นนี้ก็ กอใหญ่คักเนาะ แต่มันก็อยู่ได้ มันก็บ่ตายเวลาน้ำขึ้นเนาะ ก็ยังอยู่ได้ ไปมาฝั่งนี้อ้อม ก็มานี่แล้วก็มานี่ แต่ส่วนหนึ่งก็สิไหลไปโน่นส่วนหนึ่งสิไหลมาทางนี้เนาะ ว้าวแถวนี้ นี่ก็เป็นลานกว้างเฮือน แล้วขึ้นไปยืนเขาบนนะเนาะ เดี๋ยวดู มุมสูงมุมนี้เนาะ สิย่างลงไปหันเนาะ สุดท้ายข้ามไปได้บ้างต้น สิไปดูน้ำล่องน้ำเนาะที่มันแห้งๆเนาะ ให้ เอฟ ซี ดูบ่ฮู้ว่าสิเป็นของประเทศลาวบ่นะเนาะ ถ้าเป็นก็ขอไปเดินเล่นเด้อ โขดสูงๆนี่ส่วนมากละสิ เป็นเรียบๆบ่ค่อยอันนี้ปานใด บ่ค่อยชันปานใดเนาะแถวนี้ มันเป็นเม็ดแก่งลายดีเนาะ แมนเบิร์ด เหมาะกับการล่องแก่งเนาะ กับคนที่ชอบ adventure ชอบล่องแก่งอ่ะโอเคเลยนี่ เหมาะกับการตั้งแคมป์เลยดิ ตรงนั้นเป็นลานเนาะ ลานหิน เป็นเนิน มาตรงนี้ก็ มีน้ำนิดหน่อยเนาะ ขึ้นไปบ่ได้ ติดน้ำ ติดน้ำเนาะ ลองเท่าไว้ล่ะ ย่างขามไปเบิ่งนะ เขาไปดอนเนาะ ถอดรองเท้าไว้เนาะ แต่สิ เบิ่งตรงนอนก่อน เดือเท้าเปล่านี่ล่ะ ตอนนี้ก็เดินเท้าเปล่าอยู่เนาะ ถอดรองเท้าไว้ฟังนั่น โอ้มันตอนนี้ ดูน้ำตัวนี้แรงนะเนี่ย น้ำไหลแรงเลย แรงคักเนาะน้ำตัวนี้ มาสองด่านเนาะ อีกด่านหนึ่งไม้ทางนี้ ไหลลงมานี่เนาะ แล้วก็ไหลมานี่ ทางนั้นก็มาคือกันเนาะ มาบรรจบกันนี่ โอ้ดูสวยมาก ทางพี่ครับ ทางใต้เนาะทางที่น้ำมันไหลลงไป แม่นบ่หรือพุ่นล่ะ น่าสิแม่นเนาะ นี่นะครับ แก่งช้างหมอบ แต่ว่ายังหาช้างหมอบบ่เห็นอยู่ว่าบ่ฮู้ว่ามันอยู่ทางใดเนาะช้างหมอบ ครับและนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของแก่งช้างหมอบครับ น้ำตัวนี้ไหลแรงเนาะ ไหลแรงมากตรงนี้ แรงจนหนากลัวเลยตรงนี้ แก่งช้างหมอบ มาถึงแล้วเนาะครับเนาะครั้งแรกในชีวิตที่มาแก่งช้างหมอบนะครับ น้ำด้านหลังนี่ไหลแรงมาก นี่คือแก่งช้างหมอบ เดี๋ยวเดินไปดูตรงนั้นเนาะ ที่สูง ตอนนี้ต้องต้องเดินเท้าเปล่าก่อนเนาะเพราะขามา จะมีน้ำกันอยู่หน่อยหนึ่ง ลองเท้า เดินเท้าเปล่ามา ตอนนี้ก็เป็นสะง่อนสูงเนาะ ช่วงนี้ก็บ่มีนักท่องเที่ยวหรอกครับ เพราะว่ามันเป็น ช่วงท่องเที่ยวเขา แต่อยู่ว่างๆก็เลยมา ถ่ายบรรยากาศ ถ่ายวิวสวยๆให้ เอฟ ซี ได้ดู นี่ตรงนี้ ส่วนก้อนหินตัวนี้สูงแล้วเนาะ แต่ว่าฝั่งท่านนั้นข้ามไปบ่ได้ ถ้าอาจถ้าได้อาจก็จะอาจจะเดินไปโน่นไกลเนาะ ทางฝน ก็เลยมาเก็บ วิวสวยๆให้ เอฟ ซี ได้ดูมาฟังนี่ซะก่อนเนาะ ถ้ามาข้างหน้าถ้ามันน้ำมันลดลงไปอีกก็จะว่ากันใหม่ โน่นแล้วครับ ตรงนั้นสวยสวย อยู่ตรงโน้น ก็น่าขึ้นไปเที่ยวเนาะตรงนั้นเขียวเขียว ลงมา กางเต็นท์นอนฟังเสียงน้ำไหลอยู่นี่ก็คือสิ นอนหลับฝันดีเนาะครับ ผู้ใดมาเที่ยวก็ หาเต็นท์มานำ ครับสำหรับคลิป แก่งช้างหมอบก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อมาขอปิดคลิปไว้ตรงนี้ครับ เพราะว่าฟังโน่นมันไปบ่ได้ อย่าลืมเข้าไปกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์แน่เด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ไปทำคลิปใหม่ๆใหม่ เอฟ ซี ได้ดูกันอีกเนาะครับสำหรับคลิป แก่งช้างหมอบนี่ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้คลิปหน้าคอยเจอกันใหม่คอยติดตามด้วยครับเด้อว่าสิไปทางใด สวัสดีครับ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่เด้อครับเด้อ